สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับกับ PK Audio นะครับ อ่ะ มีของที่เอามาแบ่งกันใช้แล้วกันครับ นี่นี่นะครับ Effect Alesis Microwave โฟร์ วัน ทู ทรี โฟร์ อ่ะ ถูกต้องนะครับ อ่า ไม่ใช่ของแท้นะครับ ไม่ใช่ของแท้นะ แต่เป็นเอฟเฟกต์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ใช่ของแท้นะฮะอันนี้จะเป็นของก๊อปนะครับ เอามาดูก่อนนะฮะ อันนี้เอฟเฟกต์อ่ะ อันนี้มีไมค์ไมค์นี่มาอยู่มีแต่สองสี่หกมีหกชุด เอฟเฟกต์มีสองสี่มีเอฟเฟกต์มีห้าชุดนะครับ สวัสดีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยว อันนี้จะเป็นยี่ห้อ Shure นะครับ แต่ว่าโดนลบยี่ห้อไป ราคามันก็เลยตกลงอีกนะครับ ตัวนี้จะเป็นไมค์เดียวนะครับผม แล้วก็มี อ่ามี โอ้ไม่ได้เตรียมมือเดียวด้วยนะครับ ขออภัยอาจจะช้าหน่อยนะ อันนี้เดี๋ยวเราจะ test ให้ดูนะครับ มีถ่านชาร์จนะฮะถ่านชาร์จตัวนี้ จะใช้กับตัวรับสัญญาณนะครับผม มีแจ็ค สามจุดห้า ให้ มีที่เสียบ อ่า ชาร์จที่ชาร์จให้นะครับ ส่วนตัวไมค์จะใช้ถ่าน ถ่านตัวนี้ สอง เอ นะฮะ จะเป็นถ่าน สอง เอ หาซื้อตามตลาดได้เลยนะครับ ทางเราก็จะแถมไม่ให้นะฮะ อันนี้แถมไม่ให้นะครับผม อาจจะไม่ใช่ยี่ห้อเดียวกันหมดนะ ก็คือ อันเนี้ยกล่องนี้มันมันใช้มันหมดไปละ ผมก็เลยเอาตัวนี้มานะครับ ก็นี่จะเป็นเป็นแถมของเขาเป็นเป็นถ่านของเขาเองนะครับ เนี่ยถ่านประมาณเนี้ยนะครับ นะครับ ยังไม่ได้แกะนะครับ ถ่านห้าห้าห้าเนี่ยนะฮะอ่า นี่นะ นะครับผม ตัวนี้นะครับ เปิดราคาที่ชุดละสองร้อยบาทนะครับผม ชุดละสองร้อยบาทนะครับ มีแค่หกชุดนะครับ ท่านไหนสนใจ แอด ไอ ดี ไลน์มาเลยนะครับผม ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ การ miking นี่มันมันไม่รู้ของใครหลุดนะครับ เดี๋ยวถ้ามันไม่อะไรก็ เดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่ะ อันนี้จะมีประมาณนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ อ่า ไม่รู้ว่าแบตมีหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเป็นของที่ลบยี่ห้อมานะครับ โอเค แบตมีนะ แบตมี โอเค ผมลองตรงนี้เลย โป๊ะ นะครับ ลองเลย อันนี้จะลองใหม่นะครับ ลองใหม่ ดูว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับผม มันเปิดได้กี่ครั้งหนึ่งครั้งชึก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 เดี๋ยวลองพร้อมกันนะครับชึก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 อ่าทำไมเงียบชึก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  เช็ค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  เช็คเช็ค อ่ะ ไม่แน่ใจ อ่ะตัวนี้โปรโปรยูโรเทคโปรสี่พันห้าสภาพสวยนะครับใช้งานปกติตัวนี้นะครับ อ่าก็คือตัวละ ห้าพัน บาทนะครับสิบแปดข้างละสองได้ตัวนี้ตัวละ ห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ไม่มีกล่องแต่สภาพสวยอ่ะเดี๋ยวผมพามาดูก่อน เอาทีอย่างนะครับอย่าลองทีละตัว สติกเกอร์ที่จริงมันไม่ได้ขาดนะครับท่านดูล็อกตรงนี้นะครับเนี่ย ล็อกมันยังอยู่นะครับไอ้ที่ขาดเนี่ยเขาอาจจะลากไปนะครับตรงนี้มันยังอยู่นะถ้าขาดตรงนี้จะขาดไปเลยนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ อ่าตรงนี้นะฮะจะขาดไปเห็นไหม ร่องตรงนี้มันยังไม่ขาดนะครับถ้าขาดตรงนี้จะขาดแล้วแต่อันเนี้ยเหมือนจะลากโดนลากมันขาดมันเป็นพลาสติกธรรมดานะครับผม อ่า เดิมๆสวยๆนะครับประมาณนี้สิบแปดข้างละสองนะครับผม อ่าบิดสเตอริโอ ปิดไว้ไม่ได้ใช้คอร์สไม่ได้ใช้ปิดปิดไว้ โอเคประมาณนี้นะครับผมตัวนี้อยู่ที่ ห้าพัน บาทนะ ค่าส่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เกินอยู่แล้วนะครับค่าส่งบางทีเจอเป็นสองร้อยยี่สิบนะ เนื่องจากว่ามันหนักนะครับตัวนี้จะหนักกว่าโปร สองพันห้าร้อย นะ ตัวนี้สิบแปดข้างละสองสบายเลยนะครับ สภาพนี้นะครับไม่ต่างจากมือหนึ่งนะครับผม ให้ดูใกล้ๆครับ ไม้ชุดละสองร้อยเดี๋ยวขอลองดูก่อนต่อไปโลโลโล เป็นยังไงทำไมถึงไม่มีเสียงนะครับ อันนี้คือแกะมาลองเลยนะครับไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรนะเช็ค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  นะครับมันต่อนะอ่า เช็คเช็คเช็คโอเคอันนี้ สมมุติชุดนี้ไม่มีเสียงนะฮะ เราจะลองก่อนส่งทุกเจ้านะครับผม ก็ อ่า ไม่เดี๋ยวไว้ก่อนตัวนี้นะครับอยู่ที่ตัวละพันห้านะครับ เอฟเฟกต์ Alesis ตัวนี้สังเกตดีว่าจะเป็นเกรดคุณภาพนะครับจะเป็นกล่องสีสวยงามนะครับผม อ่าถ้าทั่วไปมันจะเป็นกล่องสี จะเป็นกล่องขาวดำจะไม่ใช่อย่างนี้นะครับอ่านี่จะเป็นเกรดคุณภาพนะท่านดูกล่องนะครับซื้ออะไรไม่ต้องคิดเยอะครับแค่กล่องก็รู้แล้วครับอ่า จะเป็นมือหนึ่งนะฮะตัวนี้นะครับผม เอฟเฟกต์นะครับผม อ่าบางท่านหาไม่เจอไอ้อะแดปเตอร์อยู่ตรงข้างนี้นะครับกันกันมันแตกนะครับผมอะแดปเตอร์อยู่ตรงข้างนี้ นะครับ serial รหัสเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับผม นะครับเนี่ย อ่า นะครับตัวนี้นะครับผมจะตัวละ พันห้าร้อยบาทนะครับ เอามาแบ่งกันนะครับเป็นตัวมือหนึ่งนะครับ ตัวมือหนึ่งล้างสต็อกกันไป เดี๋ยวเรามา test ไมค์กันต่อนะครับ โอเคนะ อันนี้ตัวละ พันห้าร้อยบาทนะครับ ตัวละพันห้า อ่ะ เดี๋ยว ตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราลองแกะอีกตัวดิ หรือว่ามันเป็นที่ มันหรือว่ามันเป็นที่มิก เดี๋ยวขออนุญาตนะ ขออนุญาตเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อืม ขออนุญาตนะ อาจจะเป็นที่มิกก็ได้นะ เช็คเช็คเช็ค เช็คเช็ค เช็ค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  ปิดมันจะต้องมีเสียงอันนี้บ้างดิ เช็ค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  เช็คเช็ค อ่ะเดี๋ยวผม มันแปลกๆนะ ไม่รู้เป็นที่อะไร อันนี้เอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวผมลองตัวนี้แล้วกัน อ่า ลองอีกตัวหนึ่ง ลองอีกตัวหนึ่ง ลองอีกตัวหนึ่งนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ใช้มือเดียวนะครับผม ลองอีกหนึ่งตัว ซึ่งสัญญาณมันจะเป็นของตัวใครตัวมันนะครับ จะ จะนี่กันไม่ได้ ชุดละสองร้อยเนาะ เอา อันนี้ อ่ะ เทให้หมดก่อน อันนี้อยู่ของชุดนี้ เดี๋ยวจะดูว่ามันเป็นที่อะไรนะครับ อาจจะเป็น เนี่ย น่าจะเป็นของยี่ห้อนี้นะครับผม อ่า จะเป็นยี่ห้อชัวร์นะ ชุดละสองร้อยนะครับ ชุดนั้นอ่ะ เขาอาจจะใช้แบตมัน แบตมันอาจจะนี่ก็ได้นะฮะ อันนี้ผมจะแกะนะ โอเคนะครับ เดี๋ยว ตอนนี้นะครับ ตัวนี้
เช็ค เช็คเช็คเช็ค
โอเค นะครับ อาจจะเป็นที่ แบตตัวเนี้ยนะครับ ไม่แรงนะครับ แบตหมดละ
เช็คทดสอบโหลดทดสอบหนึ่งสองสามสี่ เช็คโหลดทดสอบเช็คเช็ค
นะครับ ชุดละสองร้อยบาทนะครับ อ่า ใช้งานปกติทุกอย่างนะครับ
เช็คโหลดทดสอบหนึ่งสองสามสี่ โหลดทดสอบเช็คเช็ค one two ทดสอบหนึ่งสองสามสี่เช็คเช็ค
โอ้ เสียงดีนะครับ อ่า รายละเอียดชัดเจนเลย เสียงดีเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองนะครับ ว่าตัวนี้มีปัญหาจริงหรือเปล่า คราวนี้ ผมจะเอาแบตตัวนี้ นะครับ แบตตัวที่มีปัญหา อ่า มาใส่ตัวนี้ บางที บางทีแบตมันอ่อนนะครับ อาจจะตัดสัญญาณเสียงไปเลยก็ได้นะครับ อ่า
เช็คเช็คเช็ค
เห็นไหมครับ
เช็คเช็คจบทดสอบหนึ่งสอง
นะครับ แบตอ่อนนะครับ <laughs> อันนี้เปลี่ยนมาแล้วนะครับ ไม่ได้พังนะ แบตมันอ่อน
เช็คเช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่เช็ค
นะครับ เป็นตัวนี้ อันนี้จะเป็นตัวนี้นะ อันนี้จะเป็นตัวนี้ เห็นไหม อ่า คนละตัวกันนะครับผม
เช็คเช็ค
อ่า เดี๋ยวผมจะลองดูว่าสัญญาณมันจะกวนกันไหม
เช็ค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 
อ๋อ โอเค ถ้าตัวใดตัวหนึ่งมีปัญหานะครับ มันสามารถ มันเป็นคลื่นเดียวกันทั้งหมดนี่นะครับ
เช็คเช็คโหลดทดสอบเช็ค
มันเป็นคลื่นเดียวกันนะครับผม มันใช้ได้หมดเลยนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นท่านละหนึ่งตัวแค่นั้นแหละ
เช็คเช็คเช็ค
นะ นะครับ
เช็คเช็ค
นะครับ มันคลื่นเดียวกันนะครับ มันใช้กันได้หมดเลยนะครับผม โอเค ตัวนี้แสดงว่าแบตนะครับ แบตจะหมด เดี๋ยวผมจะเทสอีกทีนะ ผมจะลองเอาแบตก้อนนี้มาใส่ตรงนี้ อ่า เอาแบตก้อนนี้มาใส่ตรงนี้ อ่า เสร็จปุ๊บ ว่ามันจะเกิดจากอะไรนะครับ มันจะดังอีกไหมนะครับ
เช็ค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 
อ่า เสียงดี มันเกิดจากอะไร ชึก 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 อ๋อ ระบบมันจะตัดท่าน ตัวนี้เห็นไหม ถ้าเปิดปุ๊บ อ๋อ แบต ระบบไม่ดัด แบต ไม่ดังละนะครับ แบตหมด เห็นไหม แบตหมดแล้ว ไม่เสียนะครับ แบตมันหมด ขออภัยด้วยเมื่อกี้ <laughs> คิดว่ามีปัญหา แบตมันหมดนะครับ ลองย้ายละ จึก จึก
เช็คทดสอบดูทดสอบหนึ่งสองสามสี่โหลดทดสอบเช็คเช็ค one two ทดสอบโหลด
เสียงดีนะครับ เสียงดี ชุดละสองร้อยท่านไหนสนใจนะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ มีแค่หกชุดนะครับ เดี๋ยวจะจัดการให้นะครับผม อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวชาร์จแบตไว้ให้ก่อน เดี๋ยวชาร์จแบตไว้ให้ก่อน แบตหมดนะ เปิดไม่ติดละ เพราะตัวนี้มันลองมาแล้วไงครับ ไอแบต แบตตัวนั้นมันหมดแล้วอ่ะ นะ ลองจนหมดแล้วนะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวชาร์จให้นะครับ โอเคนะผมท่านไหนสนใจนะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ ห้าพัน บาท ค่าส่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองร้อย นะครับ ใช้งานปกติทุกอย่างนะครับ ถ้าแบตมันหมดนะครับ เมื่อกี้เปิดไม่ติดละ ถึงว่าเราก็ไม่ได้ดูนะฮะ แบตหมดละ ข้อดีก็คือนะครับ มันใช้ได้ด้วยกันทุกตัว
เช็คเช็ค
อ่า อันนี้แบต Panasonic นะ
เช็ค
อ่า อันนี้ของยี่ห้อนี้นะ นะครับ จึกจึก อ๋อ มันจะต้องปิดตัวใดตัวหนึ่งก่อน
เช็ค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  เช็ค เช็คเช็ค
จึกจึกจึก
เช็คเช็คเช็ค
มันจะต้องปิดตัวใดตัวหนึ่งก่อนนะครับ ถ้าตัวที่มันจับคู่มาก่อนแล้วมันจะไม่ดังละเนี่ยนะครับ
เช็คเช็คเช็ค เช็ค
อ้าว ดังสองละ ที่แรกนึกว่ามันจะตัด มันไม่ตัด
เช็คเช็ค
ไม่ตัดนะครับ ที่แรกคิดว่าตัด
เช็คเช็ค
ไม่ตัดนะครับ ใช้ด้วยกันหมดเลย
เช็คเช็คเช็ค
ไม่ตัดครับ คลื่นเดียวกันใช้ด้วยกันหมดเลยนะครับผม โอเค ท่านไหนสนใจนะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับ แอดไลน์มาเลยครับผม เดี๋ยวเราตอบนะครับ ส่งพรุ่งนี้ให้ทุกตัวเลยนะครับพรุ่งนี้ โอเคนะครับ วันนี้ทีมงาน PK Audio นะครับ ขอลา เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผม สวัสดีครับ ยี่ห้อชัวร์นะครับ ชัวร์นะครับ โอเค สวัสดีครับ